วัดมหาธาตุถูกกล่าวถึงในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาว่าแรกเริ่มเดิมทีนั้น ถูกสถาปนาขึ้นโดยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือขุนหลวงพะงั่วในปีพุทธศักราช 1917 โดยความบันทึกไว้ว่า ศักราช 736 ปีขานชศก สมเด็จพระบรมราชาธิราชเจ้า พระมหาเถระธรรมกัลยาณแลกสถาปนาพระศรีรัตนมหาธาตุฝ่ายบุรพทิศหน้าพระบันชั้นสิงห์สูง 19 วา ยอดนพศูนย์สูง 3 วา แต่คงยังมิแล้วเสร็จดีหรืออย่างไรมิอาจทราบได้ เพราะต่อมาถูกบันทึกไว้ในภายหลังอีกว่า ถูกสร้างให้แล้วเสร็จในสมัยของสมเด็จพระราเมศวรในปีพุทธศักราช 1927 ในช่วงสมัยอยุธยาตอนต้นจนถึงตอนปลาย วัดมหาธาตุคงเปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจกลางเมืองของชาวพระนครอย่างแท้จริง เพราะนอกจากสถานที่แห่งนี้จะเป็นที่สำหรับประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุกลางเมืองอยุธยาแล้ว ที่นี่ยังเป็นที่พำนักของพระสังฆราชฝ่ายคามวาสี ซึ่งในอดีตจะปรากฏคณะสงฆ์แบ่งออกเป็นสองเจ้าคณะใหญ่ คือฝ่ายคามวาสีและฝ่ายอรัญญวาสี ซึ่งฝ่ายคามวาสีก็คือฝ่ายสงฆ์ที่อาศัยอยู่ร่วมกับชุมชนที่เน้นในการให้การอบรมบ่มจริยธรรมให้แก่ชาวบ้านในชุมชนเป็นหลัก ส่วนฝ่ายอรัญญวาสีก็คือฝ่ายสงฆ์ที่พำนักอยู่ในป่าหรือที่อันวิเวก โดยมุ่งเน้นที่การวิปัสสนากรรมฐานเป็นหลัก โดยมีวัดป่าแก้ว หรือที่ในปัจจุบันนี้เรียกกันว่า วัดใหญ่ชัยมงคล เป็นที่พำนักของพระสังฆราชฝ่ายอรัญญวาสี